Toyota ไม่ยอมน้อยหน้า จับมือ Hino ร่วมพัฒนารถบรรทุกเซลล์เชื้อเพลิงไฮโดรเจน หากยังพอจำกันได้ ก่อนหน้านี้เราเคยนำเสนอข่าวเกี่ยวกับการร่วมมือกันระหว่าง Isuzu และ Honda ที่จับมือร่วมกันพัฒนาระบบเครื่องยนต์ fuel cell ไฮโดรเจนสำหรับใช้งานในรถบรรทุกไปแล้ว ล่าสุดก็มีรายงานจากสื่อต่างประเทศว่าพี่โตเองก็ไม่ยอมน้อยหน้า เตรียมขยับเอาขุมพลังไฮโดรเจนไปใช้กับแบรนด์รถบรรทุกอย่าง Hino ด้วยเช่นกัน โดยจะเป็นการนำเอารถบรรทุกอย่าง Hino Profia มาใส่ขุมพลังไฮโดรเจน แบบเดียวกับที่ใช้ใน Toyota Mirai Generation ที่ 2 ที่จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้ รายงานจากสื่อต่างประเทศเปิดเผยว่า รถบรรทุกที่ว่านี้จะขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า ซึ่งรับพลังงานจากแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ ที่จะสามารถทำให้มันขับเคลื่อนได้ไกลถึง 600 กิโลเมตร ต่อการเติมเชื้อเพลิงไฮโดรเจน 1 ครั้ง แต่อย่างไรก็ตาม รายละเอียดในส่วนอื่นๆนั้นยังไม่มีการเปิดเผยออกมาแต่อย่างใด แม้เราจะไม่ค่อยเห็นรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆ เลือกใช้ระบบขับเคลื่อนแบบเซลล์เชื้อเพลิงมากนัก แต่ในฝั่งของรถบรรทุก ขุมพลังแบบที่ว่านี้กลับได้รับความนิยมไม่แพ้พลังงานแบตเตอรี่เลย โดยอ้างอิงจากข่าวการเปิดตัวรถบรรทุกแบบ fuel cell ไฮโดรเจน รุ่นใหม่จากบริษัท Nikola Motor ผู้ผลิตรถบรรทุกจากสหรัฐอเมริกา ที่มีความสนใจพลังงานทางเลือกนี้เช่นกัน ซึ่งเหตุผลที่กลุ่มอุตสาหกรรมรถบรรทุกขนาดใหญ่เลือกใช้พลังงานไฮโดรเจนนั้น อาจจะเพราะว่าต้องการพลังงานที่สะอาด ลดการปล่อยมลพิษสู่อากาศ แต่หากจะให้ใช้ระบบไฟฟ้า 100% เหมือนกับรถยนต์นั่งทั่วไปนั้น อาจจะต้องจอดชาร์จไฟเป็นวันเพื่อให้รถสามารถวิ่งได้สัก 300 กิโลเมตร ในขณะที่ระบบ fuel cell ไฮโดรเจนนั้น ใช้เวลาเติมเชื้อเพลิงใกล้เคียงกับการเติมน้ำมันทั่วไป แต่ก็ต้องแลกด้วยระบบที่ซับซ้อนมากกว่าและอันตรายกว่ามาก ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าทางผู้พัฒนาจะสามารถพัฒนาระบบนี้ไปได้ไกลแค่ไหน ไม่แน่ในอนาคตเราอาจจะได้เห็นรถบรรทุกพลังงาน fuel cell ไฮโดรเจน วิ่งว่อนกันเต็มถนนเมืองไทยก็เป็นเรื่องที่คาดเดาได้ยาก เพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นยังไงกันบ้างกับระบบขับเคลื่อนนี้ มันจะเป็นไปได้สักแค่ไหน คอมเมนต์มาคุยกันนะครับ และนี่ก็เป็นข่าวสารอุตสาหกรรมยานยนต์ที่เราได้นำมาฝาก หากชื่นชอบกดไลค์และกดติดตามเลยตอนนี้ เพื่อรอรับข่าวสารใหม่ๆ วันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ